เราติดตั้ง Node.js ไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ เราก็พอติดตั้งเสร็จจะได้คำสั่งขึ้นมา 2คำสั่งคือ node เราก็พิมพ์ว่า node -v เช็คเวอร์ชันดูใช่ไหมครับ แล้วก็ npm ก็ npm -v เช็คเวอร์ชันดูนะครับ ทีนี้ไหนๆเราก็มี Node อยู่แล้ว เราก็เอา Node มาทำเซิร์ฟเวอร์ซะเลยนะครับ เอา Node.js เนี่ยมาทำเซิร์ฟเวอร์ซะเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ก็เรา ไม่เอามาปนกันกับ Grocery ไม่เอามาปนกันฮะ Grocery โฟลเดอร์ที่เราทำอยู่เนี่ยเป็นฝั่ง Mobile App เราก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาอีกโฟลเดอร์หนึ่ง เพื่อเก็บเซิร์ฟเวอร์ นะครับ อันนี้ทำไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยว แชร์โค้ดให้ผ่าน Git เดี๋ยวอาจารย์ก็ดูดผ่าน Git แล้วเดี๋ยวผมอธิบายวิธีดูดโค้ดนะครับ ว่าจะใช้ Git ยังไง Git ในวันแรกเราก็ลงไปแล้ว ผมก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา เพราะฉะนั้น ตอนนี้อาจารย์ยังไม่ต้องทำก็ได้ เพราะว่าทำแล้วเดี๋ยวพอเราดึงโค้ดของผมมาเนี่ยก็จะชนกับโค้ดของอาจารย์แล้วก็จะมั่วนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ทำแบบเร็วๆนิดนึงแล้วกันนะครับ ผมก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่ ตั้งชื่อว่า server ชัดเจนตรงไปตรงมาตั้งชื่อว่า server นะครับ ก็เปิดโฟลเดอร์นี้ด้วยโค้ด เป็นโฟลเดอร์เปล่าไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีอะไร เปิดหน้าคอนโซลขึ้นมาเพื่อพิมพ์คำสั่งนะครับ ขั้นที่1นะครับ ผมสั่ง npm init -y เดี๋ยวคำสั่งเดี๋ยวลงสไลด์ให้นะครับ npm init -y enter คำสั่งนี้เขาจะสร้างไฟล์ที่ชื่อว่า package.json ขึ้นมานะครับ ได้ไฟล์ package.json ขึ้นมาแล้ว นะ โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์เอง step ที่1นะครับ สร้างไฟล์ package.json ขึ้นมา step ที่2นะครับ ผมจะติดตั้ง โปรแกรมที่ชื่อว่า Express นะครับ Express เป็น อาจารย์รู้จัก Apache ไหมครับExpress เหมือน Apache แหละ เอาไว้ทำเว็บเซิร์ฟเวอร์ แต่ Apache เป็นโปรแกรมสำเร็จรูป อาจารย์ติดตั้งแล้วก็ใช้เลย มันไม่ใช่การเขียนโปรแกรม แต่ Express เนี่ยเป็นการเขียนโปรแกรมให้ได้เว็บเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมานะครับ ก็ keyword ก็คือ Express.js ก็ผมเข้า Hello World Example นะ วิธีการใช้ Express คือ require Express ขึ้นมา ตามนี้แล้วก็ไม่เข้าใจเลยก๊อปเลยดีกว่านะปึ๊บก๊อปมา นี่ผม search คำว่า express.js นะแล้วก็มีลิงก์ hello world ผมก็ก๊อปตัวอย่างมาเลยจบนะครับ ผมก๊อปมาแล้วเนี่ยผมก็มาสร้างไฟล์ขึ้นมา1ไฟล์ ตอนนี้มีแต่ package.json นะครับก็สร้างไฟล์ ปกติก็จะตั้งชื่อว่า index.js นะครับ จริงๆชื่ออะไรก็ได้อาจารย์ตั้งชื่อว่า app.js ก็ได้ test.js ก็ได้อะไร .js ก็ได้แล้วก็ copy code มาใส่ นะครับโค้ดมีประมาณ10บรรทัดอย่างนี้นะครับ require express แล้วก็ ประกาศ URL ไว้นะครับว่า ถ้ามีคน request get มา ให้ส่งคำว่า hello world กลับไป นะครับ เว็บเซิร์ฟเวอร์ของเราจะรันที่พอร์ต 3,000 นะครับ แล้วก็อธิบายสั้นๆได้ประมาณนี้เดี๋ยวดูรายละเอียดการเขียนนะครับผมก็เซฟไฟล์นี้ไว้แล้วก็รัน บอกว่ารันไม่ได้นะเพราะว่าเรายังไม่ได้ install express ลงไปนะก็ คำสั่งรันนะครับก็คือสั่ง node แล้วตามด้วยชื่อไฟล์ node แล้วตามด้วยชื่อไฟล์นะครับผมก็ node แล้วก็ index.js มันก็จะแจ้ง error มา error ก็บอกว่า cannot find module express module express มันไม่ได้มาด้วยตนเองนะครับเราต้องติดตั้งลงไป ครับก็วิธีติดตั้งก็จะพิมพ์คำสั่ง npm install นะครับ express ถ้าติดตั้งโดยพิมพ์แค่นี้ก็จะได้ express มาเลย นะครับ ผมเติม option --save เพิ่มเข้าไป ขีด save เนี่ย หมายความว่าให้จำไว้ด้วยว่า เราเคยติดตั้งโมดูล Express ไปแล้ว โดยเขาจะจดโมดูลเนี้ย Express เนี่ยลงไปในไฟล์ package.json นะครับ ตอนนี้ package.json เนี่ย ไม่มีอะไรเกี่ยวกับ Express เลยนะครับ มีแค่นี้สั้นๆ ไม่มีอะไรเกี่ยวกับ Express เลย ถ้าเราใส่ option ขีด save ไปเนี่ยเขาจะจดชื่อ Express ลงไปในไฟล์นี้ให้นะครับ โอเค ผมก็ขีดขีด save enter ใช้วิธี มันเป็นการดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ ใช้เวลา แป๊บเดียว Express ตัวไม่ใหญ่ครับ เรียบร้อยครับ ไฟล์ package.json นะครับ มีสิ่งที่เพิ่มมาคือเขาจดไว้ละว่าโปรแกรมของเราหรือเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ย ต้องใช้โมดูล Express ด้วยในการรัน อ่ะ ผมติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ก็กลับมารันอีกครั้งนะครับ ด้วยคำสั่ง node node index.js enter นะก็ขึ้นข้อความว่า example app listening on port 3000ก็ตรงกับข้อความนี้ example app listening on port 3000 ผมก็ไปเปิดเบราว์เซอร์ port 3000 localhost 3000 นะ ก็จะได้คำว่า hello world มา คำว่า hello world มาจากการ get อันนี้ ก็จะได้คำว่า hello world มานะ นี่คือกลไกการทำงานแบบง่ายๆนะครับ ทีนี้ผมจะเขียนโปรแกรมเพื่อรับการล็อกอินของเครื่องมือถือละนะ method ของอาจารย์เป็น get หรือ post ครับ เป็น post นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะเขียนเพิ่มก็เขียนอย่างนี้นะครับ app post ไปที่ slash อะไรดี ผมใช้ง่ายๆเลย slash login แล้วก็ฟังก์ชัน request response สองตัวนี้ต้องมีเสมอ นี่คือเขียนแบบเต็ม ไม่เขียน เขียนแบบย่อนะโอเคนะครับ ก็ request คือสิ่งที่ user ส่งมาให้ user จะส่งอะไรมาให้เราครับ อีเมลกับ pass นะ แล้วก็ response เอาไว้ตอบกลับ ก็อย่างอันเนี้ย response.send ก็ไว้ตอบกลับนะครับ สมมุติว่าผมไม่สนว่าส่งอะไรมา ผมจะตอบกลับว่า login สำเร็จนะเอาง่ายๆสุดๆก่อนนะ ผมก็เขียนว่า response.send แล้วส่งอะไรไปก็ได้ โอเคอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็รอให้มีโอเคกลับมา ถ้าอาจารย์ได้โอเคก็แสดงว่าอาจารย์ล็อกอินสำเร็จเป็นต้นนะครับ แล้วแต่เลยนะ ผมอาจจะ เอ๊ะ ส่งเป็น JSON แล้วกัน status เป็น true นะถ้าอาจารย์ได้ object ที่มีค่า status เป็น true แปลว่าอาจารย์ล็อกอินสำเร็จ ถ้าอาจารย์ได้ status เป็น false หรือไม่ได้เลย ก็แสดงว่าอาจารย์ล็อกอินไม่สำเร็จก็ได้ อันนี้แล้วแต่เราต้องตกลงกันกับฝั่งเซิร์ฟเวอร์ ฝั่งเซิร์ฟเวอร์จะส่งอะไรกลับมาให้เรา ถ้าล็อกอินสำเร็จ เราล็อกอินไม่สำเร็จจะส่งอะไรให้มา จะส่งเป็นตัวเลข 1 แปลว่าสำเร็จ 0 แปลว่าไม่สำเร็จก็ได้ แล้วแต่เลย นะแล้วแต่เลย ในที่นี้ผมจะทำให้มันยากก็คือส่งเป็น object กลับไป นะเป็น object คำว่า status true นะครับ ผมก็เซฟ เรียบร้อยแล้วฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะครับ ส่งอะไรมาล็อกอินสำเร็จ จะได้ status เป็น true กลับไปนะครับ ก็ผมก็ cancel เพราะว่าอันนี้ไม่เหมือน PHP PHP เราเซฟไฟล์เสร็จเนี่ย ไป refresh หน้าเบราว์เซอร์ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Node เนี่ย เราต้อง cancel รันใหม่ ผมก็กด Ctrl C กดลูกศรขึ้น สั่งรันใหม่อีกรอบหนึ่ง ก็ ผมเรียก slash login เนี่ย จะไม่ได้ เนี่ย cannot get slash login ทำไมถึงไม่ได้ครับ เพราะเราบอกว่าเป็น post คุณต้อง post มา get มามันไม่ตรงนะครับ ก็จะไม่ได้นะ ทีนี้มาที่ตัวแอปของเราแล้ว ตรงนี้ ต้องใส่ URL ทีนี้ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย ผมก็ไปก๊อป URL เนี่ยมาใส่ นะครับ แล้วก็โพสไปที่ slash login นะครับ อันนี้เมื่อกี้ไม่ได้เพราะเป็น get ใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมระบุเป็นโพสแล้ว ก็น่าจะได้นะครับ แล้วก็ run ปรากฏว่าไม่สำเร็จ เดี๋ยวรันให้ดูนะครับ ผมก็กด sign in ตึ้งเรียบร้อย ดูผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์ไม่ print print ละ เข้าเคสอะไรครับ error ทั้งหมดเลย ทำไมล่ะ หรือจะเปลี่ยนเป็น get ดี จริงๆ คืออย่างนี้ครับ แอปมันรันที่เครื่องไหนครับ เครื่องมือถือ มันไม่ได้รันที่โน้ตบุ๊กใช่ไหมครับ local host เนี่ยหมายถึงมือถือหรือโน้ตบุ๊กครับ ไม่ local host ที่เรากำลังจะ request เนี่ย มันคือตัวมันเอง แต่ว่ามันยิง request ใส่มือถือตัวเอง ผิดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องใส่ IP ของโน้ตบุ๊กเรา ถ้าโปรแกรมเรารันที่โน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ใส่ IP เครื่องผม แล้วยิงมาเครื่องผมแทนก่อน เพราะอาจารย์ยังไม่มีเซิร์ฟเวอร์นะครับ ผมก็เช็คดู Wi-Fi ก่อน Wi-Fi ผม IP อะไร Wi-Fi ผม IP .8.179 เพราะฉะนั้นอาจารย์เปิดด้วยเบราว์เซอร์ก่อนยังไม่ต้องเปิดด้วยมือถือนะครับ เปิดด้วยเบราว์เซอร์ก่อนนะครับว่า เบราว์เซอร์อาจารย์เข้าเครื่องผมได้ไหม ก็คือพิมพ์ IP นะครับ 192.168 192.168.8. จำไม่ได้เดี๋ยวนะฮะ.179นะครับ พอร์ต 3,000 แหมเกือบพลาด พอร์ต 3,000 นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ประมาณนี้ครับ เปิดหน้า Hello World ได้หรือไม่นะครับ อย่างเงี้ย ไม่ได้ ได้ใช่ไหมครับ เพราะผม loopback เข้าตัวเองไม่ได้ เพราะพิมพ์ผิดใช่ไหมครับตกเลข9ไป179ตกเลข9เอ๊ะ1อะไรนะ ลืม79นะตรงนี้ผมพิมพ์ผิดนั่นเอง โอเค อ่ะ179ถ้าเรียกหน้า Hello World ได้ก็ จากโน้ตบุ๊กก็ผ่านละ ทีนี้อาจารย์เปิดเบราว์เซอร์บนมือถือ มือถืออาจารย์ต้องต่อ Wi-Fi ที่นี่ ต่อ 3G ไม่ได้นะครับ ไม่งั้นมันจะเปิด local server ไม่ได้ อาจารย์ลองเช็ค connectivity ก่อน เปิดเบราว์เซอร์บนมือถือนะครับ เปิดเบราว์เซอร์บนมือถือนะครับว่า เอ้ย เข้า IP ที่เป็น 192 ได้ไหม พอร์ต 3,000 ด้วยนะครับ 192.168.8.179 นะครับ พอร์ต 3,000 ถ้าได้นะ เราก็ไปต่อได้ละ ได้ขึ้น Hello World นะครับ เพราะฉะนั้น connectivity ได้ละ Native Script App ของเราเนี่ย ก็น่าจะ connect ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ลองดูเลย เปลี่ยนตรงนี้นะครับ ให้เป็น IP พอร์ต 3,000 192.168. TikTok 8.179 save แล้วลอง request ดู มันควรจะเข้าเคสที่เป็นโอเคนะครับ ผมเข้าเคสโอเคละ request สำเร็จ แล้วก็ ตัวข้อมูลที่ได้รับกลับมาเนี่ย status ดูยังไง ให้ดูจาก response.json ครับ Method fetch เขาเตรียม JSON ไว้ให้นะครับ อ๋อ JSON ของเขาเป็น promise เพราะฉะนั้นเขียนอย่างนี้ไม่ได้ JSON ตัวนี้ไม่ เป็น asynchronous นะครับ เพราะฉะนั้นต้อง ถ้าเราจะอยากจะได้ข้อมูล JSON เนี่ยนะครับ เขียนอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่ามัน return promise มา เพราะฉะนั้นต้องเขียนตามโพยนะครับ ตามโพยเนี่ย เราจะเขียนอย่างนี้นะครับ response ถ้าเขียนแบบ ยาวๆนิดนึงเนี่ย จะเขียนอย่างนี้ครับ คือได้ response มาแล้วเนี่ย response.json เป็น promise เพราะฉะนั้นเอามาใช้เลยไม่ได้ ต้อง return promise กลับไปแบบนี้ ดูจากสไลด์ก็ได้นะครับ ดูจากสไลด์ก็ได้ สไลด์จะเขียนไม่เหมือนผม สไลด์เขียนย่อมาก เพราะมันย่อได้อีกนะอันนี้คือย่อแล้วนะครับ ยังย่อได้อีกนะแต่อันนี้เขียนแบบมาตรฐานก่อน เดี๋ยวย่อมากๆ แล้วก็จะตามไม่ทันนะ อ่ะ อันนี้ย่อแบบมาตรฐานก่อน คือได้ result มาเนี่ย method JSON ดันไม่ return JSON ดัน return เป็น promise ก็เลยต้อง return promise กลับไป หลังจากเนี้ย เนื่องจาก return เป็น promise พอเขาทำ JSON เสร็จ then อันนี้ก็จะถูกทำงาน คราวนี้จะได้ตัว JSON ละนะครับ คราวนี้ก็จะได้ข้อมูลที่เป็น JSON จริงๆแล้ว ตรงนี้ผมก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็น data แล้วกัน นะนี่คือ data คือสิ่งที่ ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ส่งมาให้นะครับ ก็ น่าจะเป็น object เพราะฉะนั้นผมต้องใช้ dump นะ ก็แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ เป็นอย่างนี้ อุ้ยโทษทีครับ แก้ไขเพิ่มเติมเป็นอย่างนี้นะครับ ต้องส่งต่อ then ส่งต่อไปเรื่อยๆ จริงๆก็คือถ้าไม่เข้าใจก็เขียนอย่างนี้แหละนะแล้วเราสนใจแค่บรรทัด 25 26 ก็พอนะบรรทัด 22 23 24เนี่ยก๊อปมาเลย ไม่เปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะครับ เนี่ยครับผม dump ตัวแปร Data มาดูก็จะเป็น object status มีค่าเป็น true นะครับ อ่ะเท่านี้ก่อนยิง request มาให้ได้นะครับ ผม stop ก่อน